สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นครับ วันนี้วันพุธที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ก็อยู่กับเรา สาม คนนะครับ ผมขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
โค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
และการตัวหน้าล่าข่าวแมนยูครับผม
ครับมาติดตามเรื่องราวหัวข้อของฟุตบอลต่างประเทศนะครับ วันนี้โอ้โหกำลังเป็นกระแสอยู่ในโลกออนไลน์ตอนนี้เลยนะ สำหรับแฟนๆอาร์เซนอลครับ นั่นก็คือเอ่อใช้คำว่าเป็นอดีตกัปตันละกันนะปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยองครับ ก็โอ้โหล่าสุดนี่มีปัญหาเกิดขึ้นโดนลิฟต์ปลอกแขนกัปตันทีมนะ หลังจากที่ผิดเรื่องของวินัยกับทางสโมสรนะครับ แล้วก็ไหนจะเป็นเรื่องของฟอร์มการเล่นอีกนะ ที่ก็ต้องยอมรับตามตรงครับว่าโอบาเมยองเนี่ยยังไม่ได้กลับเข้าสู่ฟอร์มเก่งของตัวเอง ดังนั้นวันนี้เจาะประเด็นของเราครับ ก็หัวข้อนะเจาะปัญหาของโอบาเมยองครับ ถึงเวลาที่อาร์เซนอลเนี่ยจะต้อง move on แล้วหรือยังเดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงกันไปนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของเราก่อนครับ
ครับ
นี่น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับผมมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับ อย่าลืมเติมความสดชื่นนะครับ ด้วยน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับ
อื้อฮือ
สดชื่น
ครับผม
สุดยอด นี่ แล้วก็ฝากธนาคารกสิกรไทยด้วยนะครับ กับแอป K-Pass นี่เอาใจคอเกมกาวดีน่าครับ จัดโปรโมชั่นพิเศษสุดคุ้มครับ ใครที่เติมเกมบนเว็บเติมเกม ดอท คอม นะครับ แล้วก็เลือกจ่ายด้วย K K-Pass รับโบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ แบบไม่มีขั้นต่ำไม่จำกัดสิทธิ์ แล้วก็สามารถใช้ได้กับทุกเกมของ Garena นะครับ เช่น อาร์ โอ วี Free Fire Fantasy Town และอื่นๆ ก็จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ส่วนใครที่ยังไม่มี K-Pass สามารถดาวน์โหลดเอามาเพื่อใช้งานได้แล้ว แล้วก็เปิดบัญชีธนาคารโดยที่ไม่มีค่าธรรมเนียมได้ด้วยนะครับ ก็ทุกอย่างครับตอบโจทย์ครอบคลุมทั้งหมดในแอป K-Pass แค่หนึ่งเดียว ยังไงก็อย่าลืมโหลดเอามาใช้งานกันนะครับ
โอเคครับผมงั้นเรามาเริ่มต้นด้วยข่าวกระแสล่าสุดที่โผล่ออกมานะครับก็หลายๆสื่อเอาไปโยงเล่นกันแล้วมาเกริ่นดูปัญหาหน่อยว่าโอบาเมยองกับอาร์เซนอลเนี่ยมีปัญหาอะไรกันจนถึงต้องทำให้เขาโดนปลดออกจากตำแหน่งกัปตันทีมนะครับเรื่องนี้อาร์เตต้าพูดใน
มา
press con เองเลยนะครับก็มิเกลอาร์เตต้าครับกุนซืออาร์เซนอลแถลงการยืนยันแล้วว่าได้ปลดปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองออกจากตำแหน่งกัปตันแล้วนะครับเนื่องจากนักเตะทำผิดกฎด้านระเบียบวินัยนะครับและก็ไม่ได้แสดงความมุ่งมั่นกับสโมสรอย่างเต็มที่ไม่เหมาะสมกับตำแหน่งที่เป็นกัปตันทีมนะครับก็เลยตัดสินใจทำการนี้เพื่อเป็นการปกป้องเกียรติภูมิของสโมสรนะครับ
อืม
ลงลึกไปถึงปัญหาที่เกิดขึ้นครับ เจมส์ แม็กนิโคลัส แล้วก็เดวิด ออนสตีน ก็เป็นสองนักข่าวจาก Athletic ยู เค นะครับ tier สูงเลย ก็เปิดเผยว่าสำหรับฝั่งของโอบาเมยองนะครับ ก็คือได้รับอนุญาตให้ กลับไปทำธุระที่ฝรั่งเศสเพื่อไปเยี่ยมคุณแม่ที่ป่วยอยู่นะครับผม
อืม
แต่ว่าคือต้องไปเช้าวันพุธ แล้วก็รีบกลับมารายงานตัวในคืนนั้นเลยนะครับ ก็คือไปแป๊บเดียว เพื่อ ให้เป็นไปตามมาตรการการป้องกันโควิดของอังกฤษนะครับ ไม่ให้มันวุ่นเว้อวุ่นวายหลังจากนั้น อย่างไรก็ตามครับ โอบาดันไม่กลับมาตามนัดนะครับ มารายงานตัวซ้อมวันพฤหัสบดีทีเดียว
อืม
ก็คือช้าไปวันหนึ่ง ทำให้เป็นที่มาของการโดนแบนจนไม่มีชื่อตั้งแต่เกมกับเซาท์แฮมป์ตัน จนมาถึงเกมกับเวสต์แฮมนะครับ แถมด้วยการโดนปลดปลอกแขนกัปตันทีมออกไปนะฮะ ก็เหมือนมาไม่ตรงตามนัดตามที่ให้คำไว้กับสโมสร ซึ่งนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่โอบาเมยองทำผิดเกี่ยวกับระเบียบวินัยนะครับ
อืม
เพราะว่า บี บี ซี เปิดเผยว่า ย้อนกลับไปปีที่แล้วเนี่ย แกก็ถูก drop ในเกม North London Derby ทั้งที่เป็นเกมใหญ่มากๆนะครับ ที่อาร์เซนอลพบกับสเปอร์ โดน drop เพราะว่ามาประชุมทีมสาย อ่ะ มาสายแล้วหนหนึ่ง
อืม
ขณะที่ตอนอยู่ดอร์ทมุนด์ครับ ย้อนกลับไปปี สองพันสิบเจ็ด ก็เคยโดนลงโทษหลังจากทำผิดกฎมาซ้อมสายเช่นเดียวกัน แล้วก็ยังมีอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ทำให้โอบาเมยองเนี่ยมีภาพลักษณ์ที่ไม่ค่อยดีกับการเป็นผู้นำนะครับ มีไปสูบแก๊สฮีเลียมในปอตรงปาร์ตี้จนมีภาพหลุดโดนวิจารณ์เยอะแยะมากมาย
อืม
ก็เลยเป็นสาเหตุจนล่าสุดเนี่ยโดนถอดปลอกแขนออกไปแล้วโดยอาร์เตต้าเอง
อืม
นะฮะ
อืม
อืม
ครับก็เป็นเป็นปัญหาที่ผมเชื่อว่าแฟนอาร์เซนอลเองน่าจะพอรับรู้มาบ้างแล้วแต่ด้วยความที่ในช่วงที่ผ่านมาเราก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันมีช่วงที่อาร์เซนอลเนี่ยต้องฝากความหวังไว้ที่โอบาเมยองจริงๆดังนั้น
ก็ อืม
บางคนก็เลยเลือกที่จะมองข้ามนะเรื่องของเนี่ยระเบียบวินัยเล็กๆน้อยๆแบบนี้เอ่อไปนะเพราะว่าเขายังทำผลงานได้ดีอยู่แต่ว่าพอมาในช่วงนี้เนี่ยระเบียบวินัยก็ไม่ได้มีปัญหาแถมฟอร์มในสนามเนี่ยว่ากันตามตรงก็ไม่ได้เปรี้ยงป้างเหมือนกับเอ่อแต่ก่อนแล้วนะครับมันก็เลยเกิดเป็นยิ่งยิ่งไปเพิ่มไอ้จุดดำอ่ะยิ่งให้มันแบบดู
ครับ อืม
ดูน่าผิดหวังมากยิ่งขึ้น
เมื่อกี้ผมไม่มั่นใจว่าผมไม่ได้พูดไปหรือเปล่า แต่ว่าโอบาเมยองเนี่ยได้รับอนุญาตให้ ไปเยี่ยมคุณแม่หลังจบเกมแพ้เอเวอร์ตันนะครับ เมื่อกี้ผมอาจจะ
อืม
อืม
ไม่ได้พูดในจังหวะนี้ แต่ว่าอ่ะแกไปช่วงนั้นแหละ
อืม ๆ
เมื่อประมาณสัปดาห์ก่อนๆนะครับ แล้วก็เรียบร้อยตอนนี้โดนปลดไปแล้ว
อืม
ใช่ครับ นะ ก็คือหลังเกมกับเอเวอร์ตันมันก็คือก่อนเกมกับเซาท์ไง ก็คือให้ให้อนุญาต
อืม
อืม
ให้ไปวันพุธแล้วกลับเย็นวันพุธเลย นั่นแหละ
ครับ
มันก็จะมีปัญหาเรื่องวันกำหนดการกลับมา ทีนี้ผมว่าเราลองไปดู ประเด็นจากในโลกโซเชียล ประเด็นจากคนดงคนดังกูรงกูรูที่พูดถึงกันหน่อยเกี่ยวกับ การที่ปลดโอบาเมยองออกจากการเป็นกัปตันทีมเนี่ยทำถูกแล้วหรือไม่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยซึ่งมันก็มีสอง
อืม
สองกระแสนะครับ แต่ว่าถ้าหากเราซาวกระแสเสียงฝั่งมากเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นไปในทิศทางที่ว่าเห็นด้วยกับสโมสรว่าทำถูกต้องแล้วกับการปลด
อืม
ออกจากตำแหน่งกัปตันทีมนะครับ
อืม
ฝั่งที่เอาฝั่งไม่เห็นด้วยก่อนที่อาจจะเป็นส่วนน้อย แต่ก็มีคนดังคนนึงนะที่ชื่อว่าเพียสมอร์แกนคนเนี้ยเขาเป็นแฟนอาร์เซนอลตัวยง แล้วก็เป็นเหมือนพิธีกรดังคนนึงใน Twitter ก็มีผู้ติดตามเยอะพอสมควร เขาก็แสดงความเห็นว่าเหมือนเชิงๆว่าสโมสรน่ะใจร้ายเกินไป เพราะว่าเหตุผลที่โอบาเมยองกลับมาช้าเนี่ยก็เพราะว่าไปเยี่ยมคุณแม่ที่ป่วยนะ
อืม
คือเหมือนกับเห็นใจในจุดนี้
อืม
นะครับ แต่อย่างไรก็ตามฝั่งที่สนับสนุนการตัดสินใจของอาร์เตต้าแล้วก็สโมสรเนี่ยค่อนข้างมีเยอะ อ่าถ้าเราเอาคนดังอย่างอ่าพอลเมอร์สันซึ่งก็เป็นตำนานอาร์เซนอลแล้วก็เป็นกูรูของสกายสปอร์ตเนี่ยก็บอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่โอบาเมยองทำผิดกฎ
อืม
ดังนั้นเนี่ยควรมีการลงโทษได้เห็นเป็นตัวอย่างถูกต้องแล้ว คือ keyword ก็คือคำว่าไม่ใช่ครั้งแรกไงกัปตันทีมเนี่ย
อืม
อืม
ควรต้องเป็นตัวอย่างแก่เยาวชน แก่คนที่เป็นรุ่นน้อง ไม่ใช่ทำแบบนี้ และถ้าเกิดว่าตัวเขาเนี่ยเป็นผู้จัดการทีมนะ คงไม่เลือกโอบาเป็นเป็นกัปตันทีมตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือความเห็นของ
อืม
โอ้โฮ
ของโอ้โหเมอร์สันถือว่าค่อนข้างแรงเหมือนกันนะ
ค่อนข้างแรง
ขณะที่
ใช่
ครับ
เสียงของแฟนบอลส่วนใหญ่ในโลกออนไลน์นะ เดี๋ยวเราจะมีเป็นคอมเมนต์ที่ทาง Daily Mail เขาไปแคปมาให้ดูนะครับ ส่วนใหญ่ก็บอกว่าเห็นใจคือก็เห็นใจเรื่องคุณแม่แหละ แต่แต่เรื่องภาพกว้างมองมองที่ภาพกว้างมากกว่า คือเรื่องของกฎระเบียบสำคัญมากๆ เห็นด้วยแล้วที่สโมสรเข้มงวดแบบนี้ มันต้องทำให้ถูกต้องอ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นเคสเยี่ยงอย่างแก่คนอื่นๆ คือคุณก็ต้องมีความเป็นมืออาชีพอ่า
อืม
ครับ
บอกกำหนดการกลับตอนนี้ คุณก็ต้องกลับตอนนี้ให้ได้ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม ก็คืออนุญาตไปแล้วไง
อืม
อืม
ครับก็อันนี้เราพูดใน half time ไปแล้วนะคือมันมันคือถ้าเกิดว่ามันเป็นช่วงที่ไม่มีบอลเตะเลยอ่ะนะคือแบบสบายๆเลยอ่ะคุณจะเบี้ยวสักวันหนึ่งเนี่ยผมว่าไม่น่ามีปัญหาแต่คือมันยิ่งเป็นช่วงที่มันมีโปรแกรมลงเตะแล้วมันมีเรื่องของโควิดสิบเก้า
ครับ
เข้ามาเกี่ยวข้องนะคุณต้องมามาตรวจคุณต้องมาจัดการตัวเองให้เรียบร้อยเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับเกมในนัดต่อไปอ่ะมันก็ยิ่งทำให้เรื่องของเวลาเนี่ยนะครับโดยเฉพาะ
อืม
ฝรั่งนะผมว่าต่างประเทศเขาค่อนข้างซีเรียสเรื่องนี้เป็นเป็นพิเศษทีเดียว
อืม
ครับ ความตรงต่อเวลา
ใช่
ใช่
Punctuality สำคัญมาก
จริง
ใช่
จริงครับ
ครับผม
ครับนะทีนี้เกี่ยวกับเรื่องของปลอกแขนกัปตันทีมครับ
อ่า
ก็มีมีถูกพูดถึงว่าอ่าและทีเนี้ยโอบาเมยองโดนโดนถอดออกมาแล้วใครครับที่จะเป็นคนได้สวมแทนนะครับมีชื่อของคีแรนเทียนี่ปรากฏขึ้นมาแล้วก็เป็นคำแนะนำของมาร์ตินคีโอนครับตำนานของอาร์เซนอลเองบอกว่าเทียนี่นี่แหละมีความเหมาะสมมากที่สุดคีโอนเนี่ยเขาไปเขียนคอลัมน์ใน
อืม
Daily Mail นะครับบอกว่าโอบาเมยองเนี่ยได้รับปลอกแขนมาตั้งแต่ยุคของอูไนเอเมรี่ตอนนี้เนี่ยจะเป็นครั้งแรกที่อาร์เตต้าจะได้เลือกกัปตันใหม่ด้วยตัวเองซึ่งคีโอนก็ชี้ไปที่เทียนี่นะครับแบ็กซ้ายชาวสกอตแลนด์ดูจะเหมาะสมที่สุด แต่ก็มีคำถามเล็กๆครับว่าตั้งแต่หายเจ็บกลับมาเนี่ยเขายังเป็นตัวสำรองของตาบาเลสอยู่หลายเกมก็ไม่รู้ว่าจะได้รับความเชื่อใจจากอาร์เตต้าขนาดไหน ส่วนคนอื่นๆครับที่คีโอนมองว่าเป็นทางเลือกรองลงมาเนี่ยก็มีพวกแรมสเดลนะมีเบนไวท์แล้วก็มีกาเบรียลมากัลเยสพวกนี้เนี่ยอาจจะดูอายุน้อยไปก็จริงแต่ว่าในอดีตอาร์เซนอลก็มีเคสแบบนี้ครับอย่างเช่นโทนี่อดัมส์ก็เคยเป็นกัปตันอาร์เซนอลเนี่ยตั้งแต่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วก็ทำได้ดีด้วยส่วนกรานิตชาก้าครับทางคีโอนเขียนเลยนะบอกว่าไม่ควรให้เป็นกัปตันรอบสองแล้วเพราะว่าไม่น่าจะเป็นการทำให้สโมสรเนี่ยก้าวไปข้างหน้าได้ดีกว่านี้โอ้โหก็ค่อนข้างตรงเลยทีเดียว
อืม
ส่วนกระแสของแฟนบอลครับในโลกออนไลน์เนี่ยนะต้องบอกว่าส่วนใหญ่แฟนอาร์เซนอลก็ค่อนข้างเห็นด้วยกับคีโอนนะบอกว่าเออเทียนี่ก็ดูมีความเหมาะสมมากที่สุดในเคสนี้เหมือนกัน
ครับ
อืม คิดว่าไง คิดว่าถ้าเป็นความเห็นเรา เราคิดว่าใครเหมาะสมบ้าง
คือเทียนี่จริงๆอ่ะก็เป็นคนที่เป็นตัวหลักของทีมอายุประมาณ ยี่สิบสี่ ก็ไม่ได้แบบแบบซีเนียร์มากนะ ก็ยังถือว่าอายุน้อยอยู่นะครับ แต่ว่าด้วยความที่เขาอยู่กับทีมมาก็เกินหนึ่งฤดูกาลแล้ว หลายฤดูกาลแล้วก็มีมุมมองที่ว่าเอออาจจะเป็นได้ แต่ปัญหาสำคัญของเขาอย่างที่บอกไปใน
อืม
ฮาล์ฟไทม์ ก็คือความต่อเนื่องในการลงสนาม หลังๆก็ไม่ได้ลงต่อเนื่องขนาดนั้น
อืม
มีอาการบาดเจ็บบ่อย ก็เลยอาจจะเป็นมุมที่แบบแอบเป็นอุปสรรคขัดนิดนึงว่าเอ้ยคนเป็นกัปตันน่ะมันต้องลงต่อเนื่องเป็นแกนหลักของทีมนะ
อืม
ก็เลยโดนโดนค่อนขอในเรื่องนี้นิดนึง แต่ว่าคนอื่นๆก็อย่างที่ทราบกันว่าเป็นยุคเปลี่ยนผ่านในซ่อนพอดี
อืม
มันก็ค่อนข้างจะ มีแต่นักเตะดาวรุ่งอายุน้อย
อืม
หลายๆคนก็จิ้มไปโหแฟนบอลชี้หลายคนมาก
เออ
เอ่อ แรมสเดล ก็เหมาะสมเพราะฟอร์มดี ลงเป็นตัวจริงต่อเนื่อง
อืม
หรือแม้กระทั่งบูกาโยซาก้าเอง เอ่อ เอมิลสมิธโรเอง โอเดการ์ดเองเนี่ย พวกนี้อายุน้อยหมดแต่ถ้าเกิดคุณนะ
ใช่
คุณเก่งพอคุณก็แก่พออ่ะ นี่ก็เป็นประโยค
อืม
อืม
สำคัญที่แบบเขาก็มองมองกันอยู่
ใช่ อย่างที่คีโอนบอกนะ ตอนโทนี่อดัมเป็นกัปตันก็อายุ ยี่สิบเอ็ด เอง แต่เพียงแค่ว่าต้องเลือกให้ถูกนั่นแหละ คือผมว่าเรื่องนี้คนที่จะ คนที่จะมีช้อยในหัวอยู่แล้ว ผมว่าน่าจะเป็นมิเกลอาร์เตต้านะ เขาคุมลูกทีมซ้อม
ครับ
เขาคุมทีมลงเล่น เขา เขาต้องรู้แหละว่าใครมีภาวะผู้นำดีที่สุดนะ
อืม
อืม
ใช่ นะครับ อ่ะ อีกหนึ่งประเด็นที่หลายฝ่ายให้ความสนใจกันก็คืออนาคตของเจ้าตัวครับ โอบาเมยอง ควรจะขายเลยหรือไม่นะครับ โดยที่บี
อืม
บี ซี ก็เชื่อว่ามีสัญญาณบ่งชี้เหมือนกันว่าไม่มกราคมนี้ก็ซัมเมอร์หน้าเนี่ย อาร์เซนอลน่าจะเลือกปล่อยแน่ๆ น่าจะไม่ได้เก็บเอาไว้แล้วนะครับ อย่างแรกเลยก็เขาบอกว่าสถานการณ์ของโอบาเมยองเนี่ยก็คือฟอร์มตกด้วย ตอนนี้มันทำให้นึกถึงช่วงเวลาของเมซุตโอซิลนะครับที่ได้สัญญาฉบับใหม่เงินก้อนโตมหาศาลเป็นอันดับท็อปของสโมสร หลังจากนั้นฟอร์มตกรูดยาวเลยนะครับ จนสุดท้ายก็ต้องแยกทางกันไปไม่รอด บี บี ซี ครับไปสัมภาษณ์ทางด้านของ แฮร์รี่ ซีเมอู นะครับเป็นเจ้าของพอดแคสต์ชื่อดังเจ้าหนึ่งชื่อว่า Chronicles Podcast ก็เป็นแฟนปืนตัวยงนะครับก็บอกว่าก่อนหน้านี้สโมสรทำเต็มที่แล้วที่จะรั้งโอบาเมยองด้วยสัญญาค่าเหนื่อยมหาศาลก็จะต่างจากเคสของฟานเพอร์ซี่แล้วก็เชสฟาเบรกาสที่แม้เหตุผลหลักจะเป็นเรื่องของความสำเร็จแล้วก็ความทะเยอทะยานเนี่ยสโมสรที่มอบให้นักเตะไม่ได้แต่เรื่องเงินเองเนี่ยตอนนั้นก็มอบให้แพงเหมือนกันแล้วก็ซื้อใจไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ
อืม อืม
ตอนนี้เพียงแค่ต้องยอมรับว่าโอบาไม่ได้ทำให้สโมสรก้าวไปข้างหน้าคือเหมือนต้อง move on แล้วแหละในฐานะแฟนปืนคนหนึ่งที่ติดตามคอยตามเชียร์มาตลอดคิดว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องปล่อยแล้วก็ก้าวผ่านโอบาเมยองไปให้ได้แล้วนะฮะอันนี้
อืม
อืม
เป็นความคิดเห็นหนึ่งจากพอดแคสต์ชื่อดังนะครับ
อืม คือทางซิเมอูเนี่ยเขาเขาจะสื่อว่าตอนที่เป็นเคสของฟาเบกาสกับกับฟากับอ่าทางฟานเพอร์ซี่เนี่ยมันต่างอย่างหนึ่งตอนนั้นอาร์เซนอลค่อนข้างมีปัญหาการเงินด้วยเพิ่งจะมีเรื่อง
อืม
อืม
ครับ
ของการสร้างสนามมาใหม่ๆไงค่าเหนื่อยอาจจะอัดได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเหมือนกับที่อัดให้พวกโอซิลพวกโอบาเมยองไงคืออันนี้อัด
อืม
อืม
เพื่อแบบล้างแล้วแต่ว่าในเมื่อล้างแล้วอ่ะมันให้เงินไปแล้วก็จริงแต่แบบฟอร์มมันตกอ่ะมันก็ถึงเวลาถ้ามันจะแยกทางก็ต้องแยกทางเพื่อให้ทีมก้าวไปข้างหน้านะ
อืม
ครับ
อันนี้คือในแง่ของคนที่เขาคลุกคลีกับอาร์เซนอลอย่างคนนี้ที่เขาเป็นพิธีกรพอดแคสต์นะ
อืม
อืม
คือถามว่าควร move on ไหมอ่ะ จริงๆอ่ะผมว่าก็อาจจะมีแฟนอาร์เซนอลบางส่วนที่อยากจะ move on เหมือนกันนะ
อืม
รวมไปถึงสโมสรด้วย แต่ผมว่ามันมันยังหาคนมาแทนไม่ได้ บางทีประสบการณ์ของโอบาเมยองก็มีความสำคัญ
นั่นน่ะดิ
คือการที่คุณจะจะก้าวข้ามใครสักคนหนึ่งหรือคุณจะแบบปล่อยเขาหรือว่าจะให้เขาย้ายทีมได้ นั่นหมายความว่าคุณต้องมีตัวแทนที่มันมันเหมาะสมแล้ว
อืม
คือโอบา ผมว่าถ้าเกิดเขา top form เขาก็ถือว่าเป็นเป็นกองหน้าที่ดีอันดับต้นๆของพรีเมียร์ลีกเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้น
อ๋อแน่นอน
อืม
อาร์เซนอลอาจจะอาจจะคิดตรงจุดนี้ว่ามันเกิดเป็นความลังเลไงว่าเฮ้ยมันมันมันควรจะเอาดีไหมมันควรจะปล่อยดีไหมมันควรจะล้มเลิกดีไหมควรจะหาคนอื่นดีหรือเปล่า
อืม นะ นั่นแหละ
นะครับเป็นคำถามอยู่
ครับ
ก็คงขึ้นอยู่กับเวลาแต่ถ้าถามแบบเอาเบื้องต้นเนี่ยมกราคมผมว่าก็ถ้าปล่อยแล้วแล้วถ้าหาตัวแทนไม่ได้ผมว่าตัวแทนจะแพงแน่นอนแพงมหาศาลอะซื้อมกราถ้าไม่ได้จริงๆผมว่ารอซัมเมอร์ดีกว่ามันน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแก่การแบบเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยที่มันใหญ่ๆมากๆมันควรจะเป็นซัมเมอร์ทีนี้นอกจากบทสัมภาษณ์ที่ทาง
อืม ใช่
บี บี ซี เขาไปสัมภาษณ์แฟนบอลที่เป็นเจ้าของพอดแคสต์คนนี้แล้วเนี่ย บี บี ซี ยังมีการแบบไปขุดสถิติให้เห็นภาพอีกนะครับแบบชัดเจนเลยว่าเฮ้ยฟอร์มของโอบาเมยองเนี่ยมันไม่ได้ตกแค่ตาเรามองเห็นอย่างเดียวนะตัวเลขก็ลดลงไปอ่ะเดี๋ยวเรามีกราฟิกขึ้นมาให้ให้เห็นนะครับ
อืม
อ่า เราจะไล่เรียงดังต่อไปนี้นะฮะ ก็คือ ซีซั่น สองพันสิบเจ็ดสิบแปด กับซีซั่น สิบเก้ายี่สิบ จะเป็น สอง ซีซั่นนะครับ ที่เจ้าตัวในฟอร์มดีมาก ยิง ยิงเยอะมาก จะเห็นว่าค่าเฉลี่ยจำนวนนาทีต่อประตูเนี่ย ยิ่ง ยิ่งน้อยยิ่งดีนะ อันเนี้ยต้องบอกเพื่อนๆว่าถ้าสมมติ
อาใช่
หนึ่งร้อยสิบห้า นาทีต่อลูกก็คือ เกือบ สอง เกมจะต้องมีลูกหนึ่ง อันนี้คือดี ยิ่งน้อยยิ่งดีครับ
อืม
ซึ่งไอซีซั่น peak ๆเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า กับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แต่พอเป็น
อืม
สอง ซีซั่นหลังสุดก็คือซีซั่นที่แล้วนะครับ สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด กับซีซั่นเนี้ย ค่าเฉลี่ยมันตกมาอยู่ที่ สองร้อยหนึ่ง กับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า
อืม
ซึ่งมันเป็นตัวเลขที่ มันตกลงชัดเจน ใช้เวลาสองแบบเกือบเกือบสามเกม ประมาณสาม
ครับ
เกมถึงจะยิงได้ลูกหนึ่ง มัน มันลดลงไปเยอะพอสมควร นะครับ
อืม
นอกจากนั้นยังมีสถิติที่บอกด้วยครับว่า ตอนซีซั่น สองพันสิบเก้า ยี่สิบ ที่โอบาเมยองท็อปฟอร์มเนี่ยได้ดาวซัลโวร่วมกับพวกซาร่ามาเน่เนี่ย เขายิงเนี่ยคิดเป็น สามสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประตูทั้งหมดของอาร์เซนอล หนึ่งในเกือบเกือบหนึ่งในสามอ่ะ
อืม
คือจะเป็นประตูของโอบาที่อาร์เซนอลยิงได้ ทั้งแต่ซีซั่น สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด คือถัดมาอีกซีซั่นหนึ่งเนี่ยมันลดลงเหลือแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ คือการมีส่วนร่วมกับประตูของโอบาเมยองมันก็ลดลงตามลำดับ
อืม
และก็ให้ดูอันล่างสุดครับ โอบาเมยองเนี่ย อันนี้เป็นสถิติที่ไม่น่าเชื่อ แต่ว่า บี บี ซี เขาไปขุดมาแล้วเจออย่างนั้นจริงๆว่า พอทีมมีโอบาเมยองทีมชนะแค่ สี่สิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
เอา
แต่ไม่มีโอบาเมยองครับ
อืม
อันนี้คือนับรวมตั้งแต่ช่วงแรกๆที่ย้ายมาด้วยนะ จนถึงปัจจุบันแหละ
ครับ
ไม่มีชนะ หกสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ มันเริ่มกลายเป็นเป็นสิ่งที่หลายๆอย่างมันดู
โอ้
drop ลงไปจริงๆครับ
โอ้
อืม
โอ้โหมันก็มันก็น่าน่าคิดเหมือนกันนะ พอพอมาเห็นสถิติคือคือเราก็ไม่รู้ว่า สถิติ แบบนี้มันสามารถเอามาอ้างอิงได้มากน้อยขนาดไหนแต่ว่าถ้าเราดูตัวเลขเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันค่อนข้างห่างนะ สี่สิบเก้าจุดหนึ่งกับหกสิบสี่จุดหก
อืม
อ่ะห่างมากนะ
เออ
คือเกือบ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  ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะ
ครับ คือมันอาจจะมีปัจจัยอื่นด้วยหรือไม่ อย่างเช่น
อืม
อ่า ขาดตัวสร้างสรรค์ หรือแบบเขาอาจจะไม่ได้บอลป้อนมากเท่าที่ควร มันก็อาจจะเป็นเหตุผลนั้นก็ได้ แต่ยังไงก็ตาม
อืม
ตัวเลขที่มันออกมา มันก็บ่งบอกว่า เขาก็ยิงประตูลดลงจริงๆอ่ะ ไม่ว่าสาเหตุมันจะมาจากอะไรก็ตามอ่ะ ถูกป่ะ
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ บี บี ซี นำมาประกอบว่า อืม มันก็เห็นภาพนะว่าโอบาเมยองกำลังแบบ drop ลงทีละนิดแล้ว
อืม
ด้วยอายุอานามด้วยนะ สามสิบ กว่าๆแล้ว
ครับผมอ่ะทีนี้ คำถามสุดท้ายครับคิดว่าอนาคตของโอบาเมยองกับอาร์เซนอลเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับก็ข่าวที่เชื่อมโยงกับกองหน้าจริงๆมีอยู่เรื่อยๆนะอย่างเช่นดูซานวาราโฮวิชนะครับของฟิออเรนติน่า โดมินิก คาเวิร์ตเดวินของเอเวอร์ตันนี่คือสองคนที่เคยถูกจับมาโยงกับทางฝั่งอาร์เซนอลด้วยนะครับซึ่ง
ครับ
เอ่อ เรื่องนี้ การเสริมทัพด้วยตำแหน่งตำแหน่งแนวรุกเนี่ยของอาร์เซนอลความเป็นไปได้มากสุดมันอาจจะไปเกิดช่วงซัมเมอร์ครับตลาดหน้าหนาวผมว่าสองคนนี้โอกาสที่จะย้าย คือวลาโฮวิชมีนะแต่คือคุณจะยอมทุ่มหรือเปล่าในจำนวนเงินมหาศาลส่วนคาเวิร์ตเดวินผมว่าผมว่าเอเวอร์ตันไม่น่าปล่อยกลางซีซั่น
ครับ
อืม
อืม เจ็บไปนานด้วย
อาจจะต้องไปรออาจจะต้องไปรอซัมเมอร์เลย
ซึ่ง ครับ ซึ่งในส่วนของ Vlahovic เนี่ย ผมว่าอาจจะสนจริงแต่โรมาโน่บอกเองว่ายังไม่ได้คุย ยังไม่มีการเปิดฉากอะไรทั้งนั้น
ใช่
เพราะฉะนั้น
อืม
การจะมาแผน เป็นแผนสำรองให้โอบาตั้งแต่มกราคมอาจจะไม่ทัน
อืม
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 อืม แต่ที่แน่ๆคือคือโรมาโน่ก็บอกนะว่าไอ้แผนการซื้อกองหน้าใหม่อ่ะมีแน่ๆ
อ่ะคิดยังไงบ้าง
แต่ อาจจะไม่ใช่มกรา มีความเป็นไปได้สูงว่าอาจจะเป็นซัมเมอร์ไง
อืม
ครับ
ถ้าเป็นซัมเมอร์ผมว่าเป็นไปได้ทั้งคู่นะ คือตอนเนี้ยไอ้มกราที่มันยากอ่ะ ผมไม่แปลกใจนะที่อาร์เซนอลอาจจะยังไม่แยบเข้าไป เพราะว่ามันก็มีข่าวอยู่เรื่อยๆว่าถ้าเป็นมกราเนี่ย ฟิออเขาจะโก่งราคาแบบสุดสุดโต่งเหมือนกันอะ
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นซัมเมอร์แล้วเนี่ยสัญญาเหลือปีเดียวแล้วนักเตะเหมือนจะค่อนข้างชัดเจนว่าจะไม่ต่อสัญญา ถึงตอนนั้นนะค่าตัวมันจะลดลงมา แต่ก็ต้องไปแย่งกับหลายทีมหน่อย มีพวกอินเตอร์ก็สนใจ มีสเปอร์ของคอนเต้ก็สนใจนะ แต่ส่วนคาเวิร์ตเลวินก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่อาร์เซนอลก็จับตาดูอยู่ แล้วผมเห็นมีมีกับมีข่าวกับไอ้นี่ด้วยอ่าโอลิวัสกินของ ของแอสตันวิลล่าซึ่งตอนนี้กำลังฟอร์มร้อนแรงเลยนะ ตั้งแต่เจอราร์ดเข้ามาเนี่ย
อืม
อืม
ก็คงต้องรอซัมเมอร์ผมว่า นะทางออกทางออกของอาร์เซนอลเองอะ
แต่
แล้วก็รวมไปถึงอนาคตของอนาคตของโอบาเมยองด้วยคือผมว่าถ้า
แล้วพี่ๆคิดเห็นยังไงอะซัมเมอร์
ถ้าเส้นทางหลังจากนี้ตั้งแต่ตอนนี้จนถึงปิดฤดูกาลแล้วฟอร์มของโอบาเมยองยังกลับมาไม่ได้หรือว่าอ่ะมันมันอาจจะมีปัญหาพฤติกรรมเพิ่มเข้ามาอีกอีกสักหนึ่งครั้ง ที่มันแบบมันมันถึงฟางเส้นสุดท้ายแล้วอ่ะผมว่าอาร์เซนอลก็ควรที่จะปล่อย เพราะว่า คือคุณขายคุณยังได้ราคาอยู่นะเพิ่งต่อสัญญาไปแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะสำคัญสุดๆนะครับต้องอย่าลืมนั่นก็คือการลดเพดานค่าเหนื่อยครับ โอบาเมยองเนี่ยแบกเพดานค่าเหนื่อยของอาร์เซนอลเนี่ยผมจำตัวเลขไม่ได้แต่คือน่าจะสูงที่สุด
อืม
เป็นอันดับ top top ของสโมสรเลยดังนั้นการปล่อยโอบาเมยองเนี่ยมันทำให้อาร์เซนอลสามารถหายใจหายคอนะครับในเรื่องของค่าเหนื่อยได้มากยิ่งขึ้น
อืม น่าจะประมาณสามแสนห้างั้นไหม
อืมครับ
คือค่อนข้างเป็น
อืมคิดว่าน่าจะประมาณนั้นเลยอ่ะ
ใช่ ประมาณสามแสนห้าสูงมาก
อืม
ก็เห็น
อืม
เห็นด้วยนะครับ คือผมว่าในมุมมองผมเองอะ ผมว่ามันมีหลายปัจจัยที่สามารถเอามา มาพูดมาชั่งน้ำหนักได้ ก็คือ ถ้าเกิดอาร์เซนอลต้องการจะเปลี่ยนผ่านจริงๆอะ นักเตะอายุ สามสิบ แล้วเนี่ย ผมว่ามันก็ถึงช่วงแล้วแหละที่อาจจะต้องมีการปล่อยโอบาไปเพื่อ move on แล้วก็เริ่มปั้นนักเตะดาวรุ่งขึ้นมาให้เล่นอยู่ในระบบเดียวกัน ให้อยู่ในเขาเรียกว่าระดับอายุเดียวกัน ก็น่าจะเหมาะหนึ่งจุด
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือบทบาทของโอบาเมยองมันไม่ได้สำคัญเหมือนแต่ก่อนแล้วอะ คือเราเห็นแล้วว่าในเกมล่าสุดเจอเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย อาร์เซนอลชนะได้สบายๆ
อืม
สามศูนย์ โดยที่ไม่มีโอบา โอบาโดนแบน
นั่นน่ะสิ
ใช่
ฟอร์มแกตก แล้วภาพลักษณ์ก็ที่บอกไว้ก็คือไม่ดีเท่าไหร่ และอีกอย่างหนึ่งอะผมว่ามองในมุมสโมสรอย่างเดียวอาจจะไม่ชัดพอ ถ้าเกิดมองในมุมนักเตะเองอะโดนถอดปลอกแขนกัปตันแบบเนี้ย ฟอร์มแบบเนี้ย คุณแม่ของเขาก็ยัง ยังมีอาการป่วยรบกวนอีก ผมว่าสภาพจิตใจโอบาเมยองตอนนี้น่าจะน่าเห็นใจที่สุด น่าจะสภาพจิตใจตกพอสมควรอ่ะ แล้วมันน่าจะกระทบกับฟอร์มที่เหลืออยู่ในซีซั่นนี้ที่จะยังไม่จบด้วยซ้ำ
อืม
นี่คืออย่างที่สอง อย่างที่สามคือมูลค่าเขายังมีอยู่ถึงปี สองพันยี่สิบสาม สัญญาเนี่ย ถ้าเกิดปล่อยได้ ผมว่ารีบปล่อยดีกว่าค้างคาจนต้องเสียฟรีอีก
อืม
อีกดีลนึงอ่ะ
จริง
ไม่คุ้ม นี่คือปัจจัยต่างๆที่ผมว่าตกผลึกออกมา
อืม
อาจจะเหมาะแล้วแหละในการ move on กับโอบาเมยองในรอบนี้นะครับ
อืมๆ
อืม
คือตอนนี้พอ พอผมไปเปิดข้อมูลเพิ่มไปดู อะ วันเกิดเขา เขาเกิดมิถุนา สิบแปด มิถุนา นั่นแปลว่าถึงซัมเมอร์หน้าเขาอายุจะ
ฮะ
สามสิบสาม นะ
เยอะมากนะ
ใช่
ผมว่าถ้า ผมว่าตอนเนี้ยคือหัวเลี้ยวหัวต่อของโอบาของจริงเลยว่า หลังจากเนี้ยเขาจะต้องพิสูจน์ตัวเองก่อนว่า เฮ้ย กลับมาทำระเบียบวินัยให้เห็น กลับมาอดทนฝึกซ้อม แล้วก็ถ้าได้รับโอกาสแบบทำให้ดีก่อน ไม่แน่อันนั้นอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนแต่ถ้าหลังจากเนี้ยแบบหาจุดเปลี่ยนกลับมาระเบิดฟอร์มไม่ได้อะ
อืม
ถ้าผมอ่านใจ เอ่อ ถ้าผมเป็นอาร์เซนอล ถ้าผมเป็น เป็นบอร์ดอาร์เซนอล ผมว่าผมตัดสินใจปล่อยจริงนะ สัญญาเหลือปีเดียวกับ
อืม
อืม
นักเตะอายุ สามสิบสาม ในปีหน้าเนี่ย มัน
ใช่
มันถึงเวลาต้องอาจจะต้องเปลี่ยนอะ ถ้าเกิดเขาฟอร์มตกอะ ผมว่าตอนเนี้ยถ้าผมถามผมนะ ผมคิดว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ที่
อืม
อาจจะต้องแยกย้ายกับโอบาหลังจบซีซั่น แต่ผมว่ายังไม่ใช่มกรา
ครับอืมเห็นด้วยครับ
คิดเหมือนกันครับผม
อ่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็รอติดตามดูแฟนอาร์เซนอล
ครับนี่คือ ใช่คือเราก็ยังไม่รู้นะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าแฟนอาร์เซนอลที่ติดตามเจาะประเด็นอ่ะลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะว่าในมุมมองของของท่านผู้ชมเนี่ยคิดว่าโอบาเมยองกับอาร์เซนอลเนี่ยมันจะไปต่อกันได้หรือเปล่านะครับหรือว่าอ่ะพอแล้วถึงเวลาที่ต้องหาคนใหม่เข้ามาทดแทนตรงจุดนี้นะเดี๋ยวเราก็เข้ามาอ่านคอมเมนต์กันนะครับอ่ะก่อนจากกันครับขอบคุณผู้สนับสนุนของเราอีกรอบนึงครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับผมนี่คอบอลคอช้างคอเดียวกันครับแล้วก็ฝากธนาคารกสิกรไทยด้วยนะครับกับโปรโมชั่นนะใน
ครับ
K Plus นั่นเองเอาใจแฟนเกม Garena ครับก็เติมเกมบนเติมเกม ดอท คอม แล้วก็เลือกจ่ายด้วย K Plus รับโบนัสไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีขั้นต่ำไม่จำกัดสิทธิ์นะครับสามารถใช้ได้ทุกเกมของ Garena เลยจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมแล้วก็ใครที่ยังไม่มี K Plus สามารถดาวน์โหลดเพื่อสมัครแล้วก็เปิดบัญชีธนาคารได้โดยที่ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับแล้วก็
อืม
สามารถทำธุรกรรมทางการเงินครับได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะตอบโจทย์มากๆจ่ายค่าบ้านค่ารถค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ต่างๆนะครับในแอปเดียวก็ยังไงอย่าลืมโหลดมาใช้งานกันนะครับ
ครับผม
นี่คือทั้งหมดครับของเจาะประเด็นครับ ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe กันเหมือนเดิม แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้เราสามคนแล้วก็ทีมงานหมดหน้าที่แล้ว วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เข้มข้นทุกบทวิเคราะห์ เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนาม เจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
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 สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ